กลายเป็นที่เด็กชอบ
อันเนี้ยน่าลอง lobster อีกแล้วร้านนี้ตัวละ15,000 วอนค่ะ ยืดชีสเลย โมจิ ตอนนี้เราจะไปเมียงดงตะลุยกิน street food กัน
Good morning เวียนดง
Good morning อะไรนี่จะค่ำแล้ว
อันแรกที่เราเจอนะคะ
ไข่ซาลาเปายังไม่เปิดยังไม่เปิด อันนี้เป็นขนมปังไข่อ่ะ คือมันเป็นขนมปังใช่ไหมแล้วเขาก็ตอกไข่ใส่ลงไปอ่ะ หอมมากเลยเหมือนขนมโตเกียวไส้ไข่ แต่ก่อนอื่นมือเราเลอะจะหยิบยังไงอ่ะ อ๋อ แม่มีอุปกรณ์ตัวช่วยมานะคะ คือช่วงนี้เชื้อโรคมันเยอะไง เรายิ่งเพิ่งหายป่วยกันมา แม่เลยไม่ค่อยไว้วางใจใดๆทั้งสิ้น ต้องทำความสะอาดมือก่อน เรายิ่งเมื่อกี้หนูวิ่งมาหยิบจับอะไรบ้าง เพียบเลยใช่ไหมคะ นี่มีตัวช่วยค่ะ เป็นเจลทำความสะอาดมือคิเรอิคิเรอิ
ที่อยู่ตรงเจริญที่ทำสลามไหมคะ
อันนั้นแต่อันนั้นมันเป็นคิเรอิโฟมล้างมือแต่อันนี้มันเป็นเจลเหมือนที่คุณครูให้น้องพิมพ์ตอนเช้าเอาด้วยใช่ไหมเดี๋ยวดีทีละคนถือไว้ก่อน
ผู้บริหาร
ทำความสะอาดมือก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกินกันไปอีกหลายร้านเลยแล้วดูเขาให้เราถือแบบนี้ยังไงก็ต้องมีการสัมผัสอาหารเราต้องทำความสะอาดมือก่อนเช็ดเลยค่ะแม่เนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่พิมพ์
แล้วอันนี้มันไม่มีสารเคมีเหรอคะ
ไม่มีค่ะมันเป็นแอลกอฮอล์เจลล้างมือค่ะ
คนใช้กันเยอะมาก
เก็บคิเรอิคิเรอิก่อนนะคะเรามีตัวช่วยถ้ามือเลอะเมื่อไหร่จะกินอาหารบอกแม่นะคะกินแล้วนะคะ
อร่อยไหม
<laughs> มันเดี๋ยวรสชาติคุ้นเคยมากอ่ะ แม่ว่าไข่เนี่ยมันควรจะเอาแม็กกี้มาเหยาะด้วยอ่ะกับพริกไทยอ่ะจะดีมากให้ลองดูตรงนี้ อร่อยนะแม่ว่า
เราจะไม่ค่อยชอบ
เขาเอาไฟเผาปลาหมึกด้วยเห็นไหมป๊าป๊า เอาปลาหมึกย่างแล้วไฟเผา ปลาโอแล้วก็ใส่ซอสเหมือนทาโกยากิอ่ะ
อันนี้อะไรคะ
มันคือ cabbage omelette ลูก cabbage ก็คือกระหล่ำใช่ไหมออมเล็ตก็คือไข่อ่ะแม่ว่าไม่ work อันเนี้ย เดี๋ยวจะกินน้ำลายอยากกินเหรอ
โอ้เกี๊ยวซายักษ์
อันใหญ่มากอ่ะเกี๊ยวซ่าอันนี้คือหอยอะไรอ่ะลูก
หอยยักษ์
หอยยักษ์อ่ะหอยโอ้โหอันใหญ่เท่าไหนต้องมีเอามือไปทาบสิตัวใหญ่มากอ่ะแล้วเขาก็เอามาใส่ชีสแล้วเผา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 อย่างเงี้ยใช่นี่ไงหอยมันจะตัวใหญ่แล้วเขาจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆป๊าเขาแกะให้แล้วก็ตักกิน ใช่เผาในโอ่งเลยอ่ะ Amazing ไหม
โอ้โอ้โอ้
นี่มาถึงร้าน fish cake แล้วลูกอ่ะลองไหมอ่ะ อันเนี้ยน่าลองเอาอันไหนดีคะเอาอันไส้กรอกไหม
นี่ไหมนี่ไหมแบบนี้ไหมน่ากิน
อันนี้มันน่าดูเผ็ดอ่ะ
นี่น่ากินอันนี้มีรอยปลาโอด้วย
แล้วเราเอาแบบปูอัดด้วยดีกว่า 7,000 ค่ะน้องพิมพ์
50,000
7,000 แพงไหมซอสเลย เขามีซอสให้ด้วยก็คืออันเนี้ย 4,000 อันนี้ 3,000 อันไส้กรอกนี้จะแพงกว่า
100 กว่าบาท
เมื่อกี้แม่หยิบสตังค์แล้วอ่ะต้องเช็ดก่อน
เมื่อกี้ดูว่าเผลอเอามือไปแปะ
เอาผือมือไปแปะแล้วมานี่เพื่อความปลอดภัยค่ะ ทีหลังอย่าเอามือไปแปะเตาเหล็กอีกรู้ป่ะ
ขอกินบ้างสิจิ๋วยังไม่
อร่อยนะใช้ได้แต่แม้ว่าเนื้อปลา fish cake อะไม่อร่อยเนื้อปูอัดอร่อยเนาะ
อร่อยไหม
ไส้กรอกอร่อยเหรอ
อร่อยแต่ว่าไม่ชอบปลาโอ
ปลาอันนี้ต้องอร่อยแน่เลยอ่ะมันเป็นไก่อ่ะ
ไก่แบบที่เด็กจิ๋วชอบ
เอาไหมเอาอันหนึ่ง 5,000 เนี่ย
ร้อน
อันนี้คือต๊อกจะเป็นแป้งเหนียวๆเขาเรียกว่า rice cake อะลูกต้องกัดใหญ่กว่านี้มั้ง
แล้วเผ็ด
เผ็ดเหรอ
รสชาติเหมือนที่สนใจแต่ว่ามันเผ็ดกว่า
เผ็ดกว่านิดหน่อยนี่เราเดินขึ้นมาได้แค่ 200-300 เมตรเองอะกินไปกี่อย่างแล้วว่าเราไปถึงจนสุดไหม
อันนี้คืออะไรคะ
แม่ว่าน่าจะเป็นขนมปังแล้วมีช็อกโกแลตแล้วก็มัชเมลโล่แล้วก็เอาไปเผานี่น้องพิม lobster อีกแล้วร้านนี้ นี่ไงราดซอสแล้วก็เอาชีสโรยอ๋อเขาเอาไปอบชีสตรงนั้นป๊าป๊า ตัวละ 15,000 วอนค่ะ450 บาทแต่มันเป็น lobster จริงๆนะแกะกันให้เห็นจ่าๆตรงนี้เลย
ต้องอร่อยแน่ๆเลยมาชิมก่อนติดกลัว
มาแคมบุญจิมก่อน โอ้นี่ยืดชีสเลยก็สดนะเนื้อแบบสดเลยอ่ะมันมีกลิ่นควันไฟเยอะไปหน่อยอะค่ะหายร้อนแล้ว อร่อย เสียดายเสียดายซอสข้างล่างอ่ะมันเหมือนซอสน้ำจิ้มลูกชิ้นบ้านเราแบบหวานๆอ่ะ
ไม่ค่อยชอบตัวกุ้งแต่ชอบชีส
อันนี้เป็น baked cheese ค่ะเป็นชีสนะแล้วก็มีต๊อกประกบกันอยู่มันน่าจะเป็นเต้าหู้ไหมลูกว่าไม่ใช่เต้าหู้อ่ะมันเป็นลูกชิ้นปลามันเป็นโอเด้งนั่นเองอะค่ะโอเด้งอูร้อนมากรสชาติเหมือน fish cake ที่มันซื้อกินมันแกเองแต่เปลี่ยนให้มันแบนๆแล้วมีน้ำแช่ <laughs> อยากกินเลยใช่ไหมไส้สตรอเบอรี่อยู่ข้างในแบบนี้
มี banana ด้วย
มี banana มีส้มมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีกีวี
อยากลองแบบ banana
How much 2,500 2,500 คนขายพูดภาษาไทยได้เลยนะคะหลายร้านเลย
อันนี้
อันนี้สตรอเบอรี่มั้งสีอะไรมันเหมือนกันต้องลองกัดดู อันนี้กล้วย
อร่อยไหมคะ
อร่อยดีนะมันก็เป็นโมจิอะ โมจิ แต่มันใส่กล้วยอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเคยเห็นแต่ใส่สตรอเบอรี่
มากเขากัดโดนกล้วยแล้วมันอร่อย
เอาอันนี้เขาลืมใส่สตรอเบอรี่ให้อ่ะไม่มีสตรอเบอรี่ อ๋อมันอยู่ข้างในอยู่ข้างในนี่มีข้าวโพดหลายรสข้าวโพดแบบเนยโรยผงนู่นนี่นั่นค่ะมันเหรอหน้าตาเหมือนมันหวานนะกินหนักๆแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ขอไอติมอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ชีสให้เรานะคะ
ของเราชีสไม้ยาวปีนมากเลย เมื่อกี้นี้ระหว่างทางคุณเธอเอามือไปทิ้งถังขยะแล้วไปเต้นอยู่ตรงถังขยะมือเลอะเยอะมากเช็ดก่อนคิเรอิคิเรอิ
เช็ดไปแล้วมั่งเช็ดไปแล้ว
ต้องเช็ดอีกโรคมือเท้าปากอ่ะกำลังระบาด
ที่เมืองไทยระบาดที่นี่ละวอนเลยค่ะ
ระวอนใช่ที่เนี่ยก็อาจจะมีนะเชื้อโรคคนเยอะไงฉะนั้นเราต้องระแวงไว้ก่อนเราเพิ่งป่วยมาเรารู้ว่าการป่วยมันคือ
คนไทยเยอะด้วย
suffer มากอย่ามาหาว่าแม่อนามัยจัดนะแม่ปลอดภัยไว้ก่อน กินไม่ถึงกินไม่ถึงจริงๆนะเนี่ยแขนเขาไม่ได้มาแม่แต่แม่เขากินไม่ถึงมันยาวไปแม่เช็ดมือแล้วอ่ะใช้มือก็ได้ หน้าเลอะหมดเลย
นี่นะคะดับยิบตะลุยกินเมียงดงนะคะเด็กถือว่าอันที่อร่อยสุดคืออันนี้
อะไรอร่อยสุด จริงเหรอ
ไม่อร่อยเท่า
โมจิกล้วยอ่ะ
ไม่อร่อยเท่า
อันนี้อร่อยสุดเลยเหรอคนไทยเยอะมากมีคนรู้จักเราเราก็มาทักหลายคนแล้วแล้วก็พอเราซื้อของคนขายก็จะพูดภาษาไทยได้บ๊ายบายแต่เราจริงๆเรายังต้องตามหาไอติมกุหลาบยังไม่เจอนะคะเดี๋ยวไม่รู้จะเจอหรือเปล่าแต่บ๊ายบายกันไปก่อนแล้วกันค่ะ
คนไทยเยอะ